สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเขียนตัวอักษรแล้วก็วาดรูปด้วยมือ อ่าเราเรียกว่า SpeedPaint โดยใช้ Canva นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือใหม่ๆของ Canva เรามาเริ่มเรียนรู้กันนะครับของ Canva นะครับ Canva แล้วคลิกเข้าสู่ระบบ นะคลิกดำเนินต่อด้วย Google แล้วก็เลือก Gmail ของเราที่เราต้องการ แล้วคลิกถัดไป พอเราเข้าสู่หน้าของ Canva เสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปเลือก ชิ้นงานเราไปเลือก Presentation ก็แล้วกันนะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกนะ แล้วเราเอา Presentation สิบหกต่อเก้า ก็จะปรากฏ หน้าพื้นงานของเรามา เราจะพิมพ์ตัวอักษรให้เราคลิกที่ข้อความ หรือ text คลิกเพิ่มข้อเลือกนะครับ แล้วเราพิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการก็แล้วกันนะ ผมใช้ตรงนี้ครับพิมพ์ชื่อ แล้วเราก็ไปเลือกฟอนต์นะครับ ไปเลือกฟอนต์ ไปเลือกฟอนต์ที่ตัวที่เป็นลายมือ หรือตัวหนาหน่อยก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือก มันมีเยอะแยะให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลือกตัว อ่าเดี๋ยวเราเลือกสักตัวหนึ่งนะครับ เป็น ฟอนต์ เอานี่ก็ได้ เอฟ ซี Candy อ่า เอฟ ซี Candy ก็ได้นะ แล้วแต่เราจะเลือกอ่า ผมเลือกละนะครับ พอเราเลือกเสร็จนี่เราขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นเนาะ เราจะไปเอารูปภาพมา เราคลิกที่อัปโหลด ไปเลือกรูปภาพของเรา ผมเลือกรูปมา จะเป็นรูปวาดหรือรูปจริงก็ได้นะ แล้วแต่เรา นะครับเราก็ตัดสักนิดนึงอ่า เราก็ไปลบพื้นหลังคลิกที่แก้ไขรูปภาพ แล้วก็คลิกที่ตัว background remove อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนปกติที่เราทำอยู่ประจำ นะ แต่ที่เราจะทำแปลกใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า เราไปคลิกที่ โอเค ถ้าเราคลิกที่ข้างบนล่างเนี่ยจะเป็นการครอป ถ้ามุมจะเป็นการย่อขยาย เสร็จแล้วเราไปคลิกที่แอป นะครับ แล้วเราไป search หาคำว่า speed speed paint เนี่ยตัวนี้นะครับ speed paint อ่า ก็คลิกเครื่องมือ SpeedPaint อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ไปคลิกที่คำว่าเปิด อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะคลิกคำว่าเปิดนะ เพราะว่าเราต้องเซฟตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเซฟหน้านี้ไว้ก่อน คลิกที่แชร์ คลิกที่ดาวน์โหลด เป็นภาพ พี เอ็น จี ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดเก็บไว้ นะเราต้องเซฟหน้านี้ให้เป็นรูปภาพก่อน นะอ่าเสร็จเรียบร้อยละโอเค เราก็ไป choose file แล้วเราก็ไปเลือก อ่าเลือก ไฟล์รูปภาพที่เราเก็บไว้ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างตัวนี้เป็น ห้า เอส ตรงนี้ colorful ให้เป็น สาม เอส นะครับ background color สีขาวไปแล้วให้คลิกที่ add sketch hand effect นะแล้วเราก็คลิกที่ animate image คลิกไป แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอให้ ทำการ loading image ก่อนให้เรียบร้อย เดี๋ยวดูความตื่นเต้นของ ของเครื่องมือ ใหม่ๆของ Canva ซึ่ง ง่ายต่อการทำมากนะครับ อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะ วาด ให้เราอย่างไร อ่า ออกมาเสร็จแล้ว เราเพิ่มหน้าหรือลากลงมาก็ได้นะครับ ลากลงมาตรงเพิ่มหน้าตรงนี้ นะ เป็นหน้าที่สอง นะครับ พอหน้าที่สองเสร็จเราก็ขยายให้เต็มหน้าจอ แล้วเราก็ลอง ดูแบบเต็มหน้าจอดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้ง เนี่ยเห็นไหม สวยงามมากครับ เห็นไหมว่าเขียนตัวอักษรก็ได้ วาดรูปเหมือนก็ได้ อ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ โอเค เยี่ยมไหม เพลดูอีกทีก็ได้นะครับ เพลดูอีกทีก็ได้ จะเป็นไฟล์วิดีโอ ครับ โอเค อ่า เรียบร้อย พอเสร็จแล้วเราก็ไปเซฟแชร์ นะครับ ไปคลิกที่ดาวน์โหลด ไปทำตัวนี้ให้เป็นแบบวิดีโอ เอาเฉพาะหน้านะ เอาเฉพาะหน้าสอง แล้วเราก็ คลิกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด ก็เป็นอันเรียบร้อยกับผลงาน สวยๆ ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋านะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ผลงานดีๆจากครูวัยเก๋าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ